โลกมันเริ่มเปลี่ยนไปมันร้อนขึ้นจนผลผลิตบางปีที่เราปลูกเนี่ยเสียหาย สภาพอากาศเนี่ยเป็นตัวแปรที่น่าสนใจและน่าติดตาม ถ้าเราไม่เปลี่ยนทุกอย่างก็จะเป็นเหมือนเดิม การเกษตรเนี่ยมันจะไปได้อีกไกลเกษตรรักโลกเนี่ยลดการใช้สารเคมีลดการทำลายโลกด้วยการเผาให้โลกมันสดใสเราสดสวยอากาศดีพี่น้องเกษตรกรมีรายได้เพิ่มครับ ผมเองนะครับเมื่อก่อนก็ทำงานในภาคอุตสาหกรรมที่กรุงเทพเมื่อกลับมาเยี่ยมบ้านพ่อแม่มีอายุมากขึ้นเราก็เลยตัดสินใจกลับไปทำนาซึ่งเป็นอาชีพดั้งเดิมที่พ่อแม่ทำมาตั้งแต่เราเกิด การทำนาต้นทุนการผลิตเนี่ยผมดูแล้วสูงมากเลยผมทำไปทำมามันติดหนี้ครับจากการทำนา เราทำตามแบบรุ่นสู่รุ่นเอาสูบน้ำในนานี่น้ำไม่แห้งเลยเราใช้เมล็ดพันธุ์เราใช้ปุ๋ยเคมีเยอะมากใช้ต้นทุนน้ำมันเนี่ยสูงมากต่อ1ไร่ต่อ1ฤดูอยากจะขายนาทิ้งเหมือนกันแหละมันติดหนี้เยอะแล้วเราทำนาปีละ2 ครั้งบางปีก็แล้งบางปีก็ท่วมแก้ปัญหาตัวเองไม่ได้เลยเราผิดพลาดตรงไหน จากตัวผมเองได้สังเกตนะครับว่าโลกมันเริ่มเปลี่ยนไปมันร้อนขึ้นจนผลผลิตบางปีที่เราปลูกเนี่ยเสียหายนะครับและผลผลิตที่เราเคยได้ก็ลดลงสภาพอากาศเนี่ยเป็นตัวแปรที่น่าสนใจและน่าติดตามครับ เราสูบน้ำเราใช้เมล็ดพันธุ์เราใช้ปุ๋ยเคมีเยอะมากแล้วใช้ต้นทุนน้ำมันเนี่ย สูงมากแล้วชลประทานเองก็ไม่มีน้ำเพียงพอที่จะให้พวกเราได้สูบกันทั้งปีทั้งฤดูทำให้ผมมีแนวคิดว่าการทำนาเนี่ยเราต้องศึกษาใหม่ การทำนาแบบ เปียกสลับแห้งเนี่ยผมเคยได้ยินมานานแล้วเราได้รับความรู้จากภาครัฐให้เกษตรกรทำนาแบบเปียกสลับแห้งลองดูครั้งแรกก็เลยผลผลิตมันก็ไม่ได้ตกต่ำไปนะครับแต่สิ่งที่เราเห็นตอนนั้นคือเราลดการสูบน้ำลงกิจกรรมในแปลงนาที่มีน้ำกับกิจกรรมในแปลงนาที่น้ำแห้งเวลาเราทำกิจกรรมในนาที่เป็นน้ำแห้งเราจะทำงานง่ายแล้วไม่ร้อนเหมือนที่ทำนาแปลงที่มีน้ำขังทำให้เรารู้สึกว่า การที่ให้น้ำในนาเนี่ยมันน่าจะเป็น เรื่องจริงที่เขาบอกว่าปล่อยก๊าซเรือนกระจกทำให้โลกมันร้อนขึ้น การทำนาแบบเปียกสลับแห้งเนี่ยผลผลิตไม่ได้ต่างกันเลยต้นทุนการผลิตข้าวที่ทำเปียกสลับแห้งน้อยกว่าข้าวที่ทำนาแบบเปียกตลอดจริงๆข้าวเนี่ยก็ต้องมีให้เขาแห้งบ้างการทำนาเปียกสลับแห้งเนี่ยนะครับ เราเริ่มตั้งแต่การแห้งครั้งที่1นี่ที่อายุข้าวประมาณ 35-40 วันช่วงนั้นเราปล่อยแห้งเลยครั้งที่2นะครับที่เราปล่อยให้แห้งอีกก็คือประมาณ 55-60 วันและครั้งที่3ประมาณ90 วันปล่อยแห้งอีกนิดนึงนะครับแล้วข้าวจะเริ่มออกประมาณ95 วันถึง100 วันอันนี้เราเติมน้ำไปเพื่อให้ข้าวเข้าเมล็ดได้ดีซึ่งใน1ฤดูนะครับท่านสามารถให้แห้งได้ถึง3ครั้งแล้วการแห้งแต่ละครั้งไม่มีจุดตายตัวนะครับท่านสังเกตพื้นที่ของท่านว่าถ้ามีกระบอกฝังไว้ท่านก็ไปสังเกตดูว่าถ้าน้ำในกระบอกแห้งท่านสามารถเติมน้ำลงไปในแปลงนาของท่านได้ ถ้าน้ำถึงนี่มันก็จะประมาณ5เซน นะครับถ้าน้ำขึ้นมาขนาดนี้ก็จะ10เซนเราก็จะรู้เราจะปักลงไปในดิน20เซนแล้วก็ขึ้นมาจากนา5เซนแค่นี้ข้าวก็อยู่ได้แล้วครับก็จะปล่อยให้แห้งเลยแล้วก็รอเก็บเกี่ยวอย่างเดียว การฉีดสารเคมี การพ่นโรคต่างๆแล้วรวมทั้งการสูบน้ำเนี่ยเราทำน้อยลงฉะนั้นนะครับสิ่งที่เรามองก็คือกำไรที่ได้จากการทำ2กิจกรรมนี้ต้นทุนการผลิตน้อยกว่าปั๊บผลผลิตได้เท่ากันหมายความว่าเราได้กำไรเยอะกว่าหลังจากที่ทดลองทำน้อยๆก่อนตอนนี้ผมทำทั้ง60ไร่เลยครับ การทำนาลดโลกร้อนผมก็ทำควบคู่ไปกับการลด PM 2.5 ด้วยลดโลกร้อนด้วยการไม่เผาเกษตรรักโลกเนี่ยหลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วหนึ่งเนี่ยครับผมลดการใช้เมล็ดพันธุ์จากเดิมที่เคยใช้30กิโลต่อไร่ เหลือแค่15กิโลต่อไร่การประหยัดพลังงานเนี่ยนะครับเราลดได้ด้วยมือเราส่วนที่2ที่ผมลดได้ก็คือสารเคมีผมก็ใช้ฟางข้าวหลังจากเราเก็บเกี่ยวปรับมาเป็นปุ๋ยซะแล้วลดการใช้ปุ๋ยเคมีลงเราก็สามารถอัดเป็นฟาง แล้วนำไปขายได้ส่วนที่3การให้น้ำก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกลดการให้น้ำลงจากฤดูหนึ่งให้น้ำ8ครั้งเหลือแค่4ครั้งต่อ1ฤดูนะครับซึ่งสามารถลดได้ถึง 50% ท่านก็จะสามารถช่วยโลกและเพิ่มผลผลิตเพิ่มขึ้นครับ หลังจากที่เราทำนาแบบอนุรักษ์ธรรมชาติอนุรักษ์โลกแล้วก็เป็นข้าวยั่งยืนเนี่ยเราจะมีความสุขในการทำนาผมมองว่าการเกษตรเนี่ยมันจะไปได้อีกไกลถ้าเราไม่เปลี่ยนทุกอย่างก็จะเป็นเหมือนเดิมอยากจะเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรมาช่วยกัน อนุรักษ์ธรรมชาติลดการใช้ปุ๋ยเคมีลดการใช้สารเคมีลดการทำลายโลกด้วยการเผาเศษวัสดุจากทางการเกษตรที่เหลือใช้เราให้ดินดินให้พืชพืชให้เราให้โลกมันสดใสเราสดสวยอากาศดีพี่น้องเกษตรกรมีรายได้เพิ่มครับ